สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่หมอ Madamphat นะคะ วันนี้แม่หมอจะมาเช็คพลังงาน เก้าจุดเก้า นะคะ พลังงาน เก้าจุดเก้า ของคุณจะเป็นอย่างไรนะคะ จะดึงดูดสิ่งใดเข้ามา ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์และพี่ไพ่ ดึงพลังงานของคนที่ตรงกับพี่ไพ่ ให้เขามาเจอคลิปคลิปนี้ คนที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับพลังงานนี้ ขอให้เขาไม่เจอคลิปคลิปนี้นะคะ พลังงาน เก้าจุดเก้า พลังงานของคุณเป็นแบบไหนคะ จะได้เจอกับเรื่องอะไรนะคะ เก้าจุดเก้า จะดึงดูดสิ่งใดเข้ามาบ้างในชีวิต โอ้โห เก้าจุดเก้า มีคนจะเดินทางไปต่างประเทศหรือเปล่าคะ ใครที่รอวีซ่า ใครที่รอเอกสารเดินทางไกล แม่หมอว่ามีโอกาสนะ เก้าจุดเก้า คุณอาจจะได้ คุณอาจจะไปทำงาน ไปเที่ยว ไปหาคนรัก หรือว่าย้ายถิ่นฐานได้เลยนะคะ เพราะไพ่ของหกดาบ ไพ่ของการเดินทางไกล ไพ่ของการ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คนที่จะมีชีวิตที่ดีอ่ะ มีชีวิตที่ รุ่งเรืองอ่ะ พบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ หมด เขาเรียกว่าหมดอุปสรรค หมดอุปปัญหา ก้าวไปสู่เส้นทางใหม่ เส้นทางที่ดีกว่าเดิม มีการเดินทางเกิดขึ้นนะคะ บางคนไม่หมอว่าได้เดินทางไกลนะ เดินทางไปต่างประเทศทำงานก็ได้ เอกสารผ่านนะคะ เก้าจุดเก้า มีโอกาสจะมีชีวิตที่ดี ที่ดี ที่ดีกว่าเดิมแน่นอนอ่ะ มันก็ว่าผ่านพ้นอุปสรรค ผ่านพ้นปัญหา ก้าวไปสู่เส้นทางใหม่นะคะ โอเค เก้าจุดเก้า อะไรอีก พลังงานของ เก้าจุดเก้า พลังงานอะไรอีกคะพี่ไพ่ ไปเที่ยวกันหรือเปล่าคะ ก็มีโอกาสเดินทางไกลแบบ มากๆเลยอ่ะ แม่หมอว่า โอ้โห เก้าจุดเก้า บางคนอ่ะ เก้าจุดเก้า พลังงานของคนที่จะได้เจอความรักเหมือนกันนะคะ หกถ้วย เป็นคนที่แม่หมอถึงบอกว่า เก้าจุดเก้า เป็นพลังงานที่ ที่ดีมากๆเลยอ่ะ เส้นทางใหม่ของคุณ การเจอคนรักของคุณก็ได้ คุณจะบางคนได้เจอคู่แท้นะคะ ได้เจอคู่บุญคู่บารมีคู่แท้จากอดีตชาติหกถ้วย รียูเนียน กลับมาในชีวิตของคุณ บางคน เดินทางไกลก็ได้ ไปเจอคู่ก็ได้ บางคนเจอคู่ทางไกลก็ได้ ต่างอำเภอต่างจังหวัดต่างภูมิภาค แต่เป็นรักระยะไกล รักระยะไกล มีคนกำลังเดินทางเข้ามาชีวิตของคุณ หรือว่าคุณกำลังเดินทางไปหาใคร บางคนได้เจอคู่นะคะ ได้เจอคู่ ได้ลงหลักปักฐาน โอเค คู่บุญคู่บารมีนะคะ หกถ้วย พลัง เก้าจุดเก้า โอเค เอาอะไรอีก ถ้าไม่ใช่คู่ก็เจอกันยาณมิตรกัลยาณมิตรที่ดีที่คอยช่วยเหลือคุณที่สนับสนุนคุณนะคะ ที่อยู่เคียงข้างคุณให้ความเมตตาต่อคุณอะไรอย่างเงี้ย เป็นเรื่องที่ดีมากๆ ไม่เหมาะว่านะคะ เป็นพลังงานของความเมตตานะ พลังงานของการเจอคู่เจอคนรัก เก้าจุดเก้า พลังงานอะไรอีก พลังงานของความสำเร็จนะคะ การเดินทางความสำเร็จการเฉลิมฉลอง แม่หมอว่าบางคน เก้าจุดเก้า นี่การงานของคุณจะก้าวหน้าจะรุ่งเรืองมากๆ มีชื่อเสียง ถ้าบางคนมีชื่อเสียงในแพลตฟอร์มก็ได้นะคะ หรือว่าในธุรกิจอะไรของคุณก็ได้ที่คุณลงมือทำอ่ะ ธุรกิจการค้าการขาย ธุรกิจงานประจำทุกอย่างได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้รับเงินเดือนเพิ่ม หรือว่าในแพลตฟอร์มต่างๆ คุณอาจจะแบบขายของดีมีกำไร คุณอาจจะได้ยอดไลค์ เอ่อ ยอด เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ยอด ยอด ยอดดูอ่ะยอดยอดคนดูอ่ะเยอะอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ทำงานทำเงินให้คุณในทุกแพลตฟอร์มอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ค่ะยอดวิวใช่ยอดวิวยอดวิวปังอะไรอย่างเงี้ยมีชื่อเสียงก็ได้นะคะเป็นอย่างนั้นการงานคุณจะประสบความสำเร็จบางคนเดินทางไกลจะมีความสุขมากๆแม่หมอว่าหรือว่าคนทางไกลเดินทางมาหาคุณก็ได้มันมันมีโอกาสที่จะมีงานเฉลิมฉลองนะคะแม่หมอว่าอาจจะแบบเฉลิมฉลองในการแต่งงานซื้อรถใหม่มีโอกาสซื้อรถใหม่เหมือนกันนะขึ้นบ้านใหม่ซื้อรถใหม่โอกาสเฉลิมฉลองการประสบความสำเร็จการเรียนอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างเลยนะคะแต่ว่ามันเป็นความที่มันมีความสุขอ่ะเป็นความที่มันทำให้คุณมีความสุขมีความสุขแล้วก็การเงินคุณดีด้วยการงานประสบความสำเร็จได้การเงินก็เข้ามาทำให้คุณสุขกายสบายใจอ่ะนะคะเป็นอย่างนั้นจริงๆ เก้าจุดเก้า นะคะพลังงาน เก้าจุดเก้า มีอะไรอีกครับพี่ไพ่ขอให้เป็นพลังงานที่แบบปังจึ้งอะนะคะอันนี้ก็ปังจึ้งเลยนะคะพี่บอกว่าพลังงาน เก้าจุดเก้า คนที่ผ่านดูคลิปคลิปนี้โอ้โห The Star ชีวิตคุณจะโดดเด่นเจิดจรัสมากๆเลยอ่ะที่แม่หมอบอกบางคนมีชื่อเสียงนะในโลกออนไลน์ก็ได้ในการทำงานของคุณก็ได้ในธุรกิจของคุณก็ได้ในช่องแพลตฟอร์มต่างๆของคุณก็ได้มันคุณเป็นตัวอย่างที่ดีให้ผู้คนอ่ะเป็นคนที่ผู้คนแบบนับหน้าถือตานะเหมือนเป็นแสงสว่างให้ผู้คนได้อ่ะให้ผู้ให้ผู้คนเคารพนับถือคุณอ่ะนะคะแม่แม่แม่หมอว่าไม่ว่าคุณจะโพสต์อะไรหรือว่าให้ความรู้อะไรแก่ผู้คนอ่ะ คุณมีคนติดตามเยอะนะคุณเหมือนเป็นแสงสว่างให้ผู้คนอ่ะแม่หมอว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์เป็นคนเหมือนดูแลตัวเองดีอ่ะเป็นคนที่คิดดีพูดดีทำดีคิดบวกอ่ะเป็นพลังงานที่สูงมากๆเลยอ่ะพลังงานของการดึงดูดนะคะ The Star คุณจะดึงดูดทุกอย่างเข้ามาแบบปาฏิหาริย์มากๆไพ่ปาฏิหาริย์ไพ่ของ ชีวิตที่จะร่มเย็นเป็นสุขชีวิตที่จะดึงดูดความสุขความความเจริญความรุ่งเรืองเข้ามาเส้นทางใหม่ที่คุณจะได้เจอ เก้าจุดเก้า เป็นพลังงานที่ดีมากๆเลยอ่ะเส้นทางที่จะเกิดขึ้นแบบปาฏิหาริย์นะแม่หมอเห็นไหมครับไพ่ของกฎแรงดึงดูดบางคนดึงดูดคู่เข้ามาดึงดูดความสำเร็จเข้ามาในชีวิตดึงดูดชื่อเสียงเข้ามาดึงดูดกัลยาณมิตรเข้ามาคนที่จะมา support คุณคนที่ คนที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะอ่าคุณเป็นคนที่อยู่ในแสงอ่ะมีผู้คนยอมรับประมาณนั้นเลยอ่ะดึงดูดความสำเร็จอ่ะดึงดูดชีวิตที่มีความสุขชีวิตที่ร่มเย็นเป็นสุขดึงดูดคู่ดึงดูดเงินทองดึงดูดชื่อเสียงทุกอย่างชีวิตคุณแม่หมอว่าจะไม่เหมือนเดิมนะเหมือนเดิมนะ เก้าจุดเก้า อ่ะชีวิตเปลี่ยนแปลงไปสู่เส้นทางที่ดีแน่นอนอ่ะมีความสุขกายสบายใจชีวิตที่มันสงบชีวิตที่มันเบาสบายอ่ะโล่งโปร่งสบายอ่ะนะคะมันไม่มีดาบเลยอ่ะมีแค่ดาบหกดาบหมายความว่าเราจบทุกปัญหาแล้วนะคะจบทุกอุปสรรคมันก้าวไปสู่เส้นทางที่ดีเส้นทางที่มีความสุขเส้นทางที่สดใสอ่ะนะคะแม่หมอว่าอะไรอีก บางคนเดินทางไกลได้เจอคู่ก็ได้นะคะแม่หมอว่าเดินทางท่องเที่ยวอาจจะได้เจอคนรักก็ได้แบบปุบปับฉับพลันก็ได้อะนะคะเป็นอย่างนั้นจริงๆอ่ะใครมี ขนลุกมากเลยพอบอกตรงนี้ใครมีแผนเดินทางไกลเดินทางท่องเที่ยวไหมคะในก็ได้ในประเทศก็ได้ต่างประเทศก็ได้อาจจะเจอคนคนนั้นก็ได้นะคะแม่หมอว่ามาพร้อมช่อมะกอกอ่ะมาพร้อมกับชีวิตที่สมบูรณ์แบบอ่ะผู้ชายคนนี้ผู้หญิงคนนี้มีโอกาสได้เจอจริงๆนะใครมี plan นะคะแบบอธิษฐานจิตนะดึงดูดเข้ามาจริงๆนะคะลูกดวงนี่คืออ่านไพ่แล้วขนลุกไปอ่ะมันเหมือนแบบให้แม่หมอไกด์มา guideline ว่าอย่างนี้จริงๆเพราะเหมือนกับว่าส่งส่งส่งมานะแม่หมอพูดไม่ทันอ่ะเหมือนกับ guideline มาว่าต้องเป็นอย่างนี้นะคะเห็นไหมคะโอ้โหราชินเอ่อ The Empress แม่หมอคิดว่าราชินีถือเหรียญโอ้โห เก้าจุดเก้า คุณขา มหาราณีทั้งหลายผู้หญิงที่มาดูคลิปคลิปนี้คุณน่ะ จะได้นั่งเป็นมหาราณีนะนั่งอยู่บนกองเงินกองทองมีความสุขกายสบายใจมีชีวิตที่ดีสมบูรณ์พูนสุขทุกอย่างพรั่งพร้อมด้วยทรัพย์สมบัติด้วยรูปสมบัติความเป็นแม่ความเป็นผู้หญิงที่ดีความเป็นผู้หญิงที่มีจิตใจเมตตากรุณาน่ะคุณจะมีชีวิตที่ดีมากๆดีไม่ดีจะได้เจอคู่ที่มีฐานะมากๆนะคะคุณน่ะนะคะที่แม่หมอบอกนะคะพอดีไม่ดีจะได้เจอคนคนนี้เข้ามาในชีวิตของคุณคุณจะเป็นมหาราณีได้เลยจริงๆอ่ะนะคะเห็นไหมคะการเดินทางของคุณครั้งนี้ มันจะนำพาคุณไปสู่มหาราณีมาดาม ราชิอา The Empress แน่นอนคนมาจักรพรรดินีนั่งอยู่บนกองเงินกองทองมีความสุขถ้าผู้ชายก็เหมือนกันคุณจะได้เจอผู้หญิงที่เป็น The Empress ผู้หญิงที่มีฐานะผู้หญิงที่จิตใจดีผู้หญิงที่มีเมตตาเป็นแม่ของลูกเป็นผู้หญิงที่ดีงามทั้งกายทั้งใจทัศนคติดีมีพลังบวกมีความสดใสสวยดูมีเสน่ห์สะอาดสะอาดเหมือนกันเลยผู้หญิงผู้ชายแม่หมอเป็นพลังงานดีมากอ่ะบางคนถ้ามี plan ที่จะไปเที่ยวนะคะแม่หมอว่ามีโอกาสจริงๆที่คุณจะได้เจอหรือบางคนก็ไปแล้วนะกำลังเดินทางไปกำลังได้เอกสารนะคะโอเค เก้าจุดเก้า อย่าบอกอะไรอีกพี่ไพ่จึ้งมากจริงๆอ่ะนะพลังงานคุณดีมากจริงๆที่ผ่านดูคลิปคลิปนี้อีกใบหนึ่งนะคะอีกใบหนึ่ง สรุปพลังงาน confirm หน่อยนะคะพี่ไพ่ดึงดูดอะไรเข้ามาโอ้โหความรักดึงดูดความรักความสุขความสมหวังความพรั่งพร้อมในชีวิตที่แม่หมอบอกอะนะคะเดินทางไกลครั้งนี้คุณจะได้เจอคู่ได้เจอความรักมันเป็นความสุขนะได้เจอของขวัญที่ชิ้นใหญ่มากๆอาจจะเป็นเงินทองก็ได้อาจจะเป็นความรักก็ได้อาจจะเป็นโชคลาภโอกาสดีๆก็ได้มันเป็นของขวัญชิ้นใหญ่ที่คุณจะได้อะมาทำให้ชีวิตคุณมีความสุขมาเหมือนเติมเต็มให้ชีวิตของคุณมันเพียบพร้อมทุกอย่างเลยอะนะคะเป็นอย่างนั้นจริงๆอะและถ้าได้เจอคู่อะคู่บุญคู่บารมีอะนะคะแม่หมอว่าเป็นคนที่โดดเด่นทั้งคู่เลยมีหน้าที่การงานที่ดีมากๆเป็นคู่ที่ดึงดูดเข้ามาน่ะคนเหมือนกันจะดึงดูดเข้ามาหากันแม่หมอว่า ถ้าผู้หญิงที่มาดูคลิปคลิปนี้ถ้าคุณดูแลตัวเองมาเป็นอย่างดีทั้งภายในทั้งภายนอกรักตัวเอง self love self care ตัวเอง เป็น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 เขาเรียกอะไรเป็นอ่า The Empress มาแล้วอ่ะคือฉันไม่ได้รอความรักนะฉันดูแลตัวเองและฉันเชื่อว่าฉันมีคู่แน่นอนฉันดูแลตัวเองเพื่อรอคนคนนั้นเนี่ยคุณดูแลคุณทั้งกายทั้งใจอ่ะคุณจะได้รับเจอสิ่งนั้นแบบเกินความคาดหมายแน่นอนอ่ะแม่หมอว่านะเขาจะมาจริงๆนะเขาจะมาจริงๆคุณจะได้เจอจริงๆอ่ะเจอความสุขบางคนได้เงินโชคลาภก้อนใหญ่บางคนได้เจอคู่บางคนได้เจอโอกาสใหม่ๆความสุขเป็นสิ่งที่ เก้าจุดเก้า จักรวาลอยากจะบอกคุณว่าชีวิตของคุณจะดีมาก ชีวิตที่ดีเลิศประเสริฐศรีนั่งอยู่บนกองเงินกองทองมีชีวิตที่สุขสบายประดุจดังเจ้าหญิงแน่นอนนะคะขอให้รับเอาไปนะคะพลังงานดีมาก เวลายังเหลือนิดนึงขอยืนยันพลังงานอีกใบหนึ่งนะคะ พี่ไพ่ยืนยันนะคะ อีกไม่กี่นาที ฟันธงค่ะ ฟันดาบฟันธง ฟันธงแน่นอนใต้สำรับแน่นอนชัวร์แน่นอนความรักครั้งใหม่ที่ทำให้คุณมีความสุข ไพ่ออกมาฟันธงเลยนะคะว่าใช่แน่นอนที่แม่หมอพูดมาได้เริ่มต้นชีวิตใหม่อะไรดีๆที่ที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตของคุณ เก้าจุดเก้า คือความสุขได้เจอคู่ความมั่งคั่งร่ำรวยอุดมสมบูรณ์นะคะ รับเอาไปได้เลยนะคะ นี่คือพลังงาน เก้าจุดเก้า โชคดีค่ะ